นอกเหนือจากนี้นะคะพี่กุ้งเมื่อวานนี้ก็มีเรื่องที่พี่น้องเรา
ค่ะ
เฝ้ารอคอยแล้วก็อยากจะรู้นะคะว่าผลนั้นออกมาเป็นอย่างไรก็เป็นเรื่องของกรณีไต่สวนฉุกเฉินนะคะการที่แกนนำพันธมิตรนั้นยื่นฟ้องนายกรัฐมนตรีแล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะกรณีเพิกถอนประกาศพรบความมั่นคงที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้วก็คาดว่าในช่วงบ่ายของวันที่
ค่ะ
4 มีนาคมนี้คงจะรู้กันนะคะว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรค่ะ
ค่ะโดยศาลแพ่งก็นัดไต่สวนฉุกเฉินนะคะคดีที่พี่ประพันธ์คณะกรรมการรวมพลังปกป้องแผ่นดินและอาจารย์ปานเทพโฆษกพันธมิตรเป็นโจทยื่นฟ้องนายกรัฐมนตรีแล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ เป็นจำเลยทั้งสองคนนะคะเรื่องขอให้เพิกถอนประกาศเรื่องพื้นที่ปรากฏเหตุการณ์อันกระทบต่อความมั่นคงภายในราชอาณาจักรประกาศเรื่องห้ามการใช้เส้นทางคมนาคมหรือการใช้ยานพาหนะและประกาศเรื่องห้ามบุคคลเข้าหรือออกจากพื้นที่อาคารหรือสถานที่ที่กำหนดตามประกาศพระราชบัญญัติรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรค่ะเพราะว่าการออกประกาศดังกล่าวนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะ
สำหรับนายกรัฐมนตรีนะคะจำเลยที่ 1 ก็ได้มีการส่งคำชี้แจงนะคะเป็นลายลักษณ์อักษรค่ะแล้วก็ชี้แจงในประเด็นเหตุผลที่ต้องออกประกาศพรบมั่นคงรวม 4 หน้าด้วยกันนะคะซึ่งได้มีการมอบหมายให้กับพลโทอักษราเกิดผลผู้ช่วยเสนาธิการฝ่ายยุทธการทหารบกนะคะในฐานะผู้อำนวยการสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในหรือกอรมนเป็นตัวแทนเพื่อชี้แจงต่อศาลค่ะส่วนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะจำเลยที่ 3 ก็ได้ส่งพลตำรวจโทวรพงษ์ชิวปรีชานะคะผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะเป็นตัวแทนชี้แจงต่อศาลซึ่งก็ได้มีการชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรต่อศาลเช่นกันทั้งนี้ศาลแพ่งค่ะได้นัดฟังคำสั่งในวันที่ 4 มีนาคมเวลา 13:30 น.นะคะซึ่งก็เป็นวันเดียวกันกับการนัดฟังคำสั่งที่คดีที่นายชัยวัฒน์สินสุวงศ์นะคะแกนนำเครือข่ายประชาชนไทยหัวใจรักชาติยื่นฟ้องในคดีเดียวกันด้วยเนื่องจากศาลเห็นว่าเป็นคดีที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันนั่นเองค่ะ ซึ่งทางด้านคุณสุวัฒน์ อภัยภักดิ์นะคะทนายความพันธมิตรก็บอกว่าหากศาลมีคำสั่งยกฟ้องก็จะยื่นเรื่องคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญนะคะให้มีการตีความว่าการประกาศพระราชบัญญัติความมั่นคงชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะคะเพราะว่าขัดต่อหลักกฎหมายนะคะแล้วก็บริบทแห่งการประกาศใช้หลายประการด้วยกันนั่นเองค่ะ
ค่ะก็ต้องรอฟังคำตัดสินของศาลแพ่งกันนะคะพ่อแม่พี่น้องในวันที่ 4 มีนาคมนี้ค่ะ
ค่ะ
ส่วน